วันนี้ PK Travel จะพาทุกๆคนนะครับไปเที่ยวอุโมงค์มหาราชกันดีกว่านะ อุโมงค์นี้รองรับนักท่องเที่ยวได้ 400 ถึง 600 คนเลยนะครับ เป็นอุโมงค์ทางลอดใต้ดินเนี่ยที่ลึกลงไป 4.7 เมตร จากผิวถนนนะครับ ระยะทางความยาวเนี่ย 90 เมตรนะครับ เป็นระยะสั้นๆ ไม่ไกลมากนะ บริเวณข้างล่างอุโมงค์นะครับ บรรยากาศจะเป็นเช่นไรบ้าง วันนี้ PK Travel for you ก็จะพาทุกๆคนนะครับ ไปเดินสำรวจกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วก็มาดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมได้นั่งรถเมล์สาย 80 นะครับ เพื่อจะไปลงสนามหลวงนะ แล้วก็จะเดินเข้าไปที่ธรรมศาสตร์นะครับ ไปหาอะไรกินสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะเดินไปที่อุโมงค์มหาราชนะครับ เพื่อไปรับชมบรรยากาศโดยรวมๆนะ หลังจากที่ผมเนี่ยไม่เคยไปมา นานแล้วนะครับ ถ้าใครไม่เคยไปนะครับ นานแล้วนะครับ ก็ลองมาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ผมก็จะพาเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังของผมนะครับก็เป็นรูปนายปรีดีพนมยงค์นะครับนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดด้วยนะครับทั้งภาษาไทยแล้วก็ ภาษาอังกฤษนะครับในธรรมศาสตร์นะครับมันจะมีร้านเบอร์เกอร์อยู่ ซึ่งอร่อยมากๆเลยผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะขายหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คืออาคารธรรมศาสตร์60ปี ด้านข้างในก็จะติดแม่น้ำ เจ้าพระยานะครับแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเรา แวะไปดู กันหน่อยไหม แวะไปดูกันหน่อยนะครับให้ทุกๆคนได้เห็นกันนะครับว่า อาคารธรรมศาสตร์60ปีก็ติดแม่น้ำนะครับ โอเคเราเข้าไปดูกันนะ ด้านซ้ายของผมนะครับก็จะมี ร้านอาหารนะครับเป็นของ นักเรียนนักศึกษานะครับคนทั่วไปก็สามารถมาซื้อกินได้นะราคาประหยัดครับ ก็เดินมาแล้วนะครับ ธรรมศาสตร์นี่ผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นมหาลัยเปิดนะ มหาลัยเปิดนี่มันดีอย่างก็คือว่าบุคคลภายนอกมันเข้าได้ครับและเราเนี่ย สามารถที่จะมาดื่มด่ำกับบรรยากาศข้างใน ได้ด้วยนะครับตอนนี้เมฆฝนมา ดำเมี่ยงเลยนะครับ และตอนนี้ก็มีเรือลากจูง ให้ดูบรรยากาศกันหน่อยนะ อันนี้ก็คือเรือลากจูงนะครับ ยาวเฟ้ยเลย นี่ครับ ฝนมามืดเลยนะครับ ตอนที่อยู่บนรถเนี่ย ฝนได้ตกลงไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง แล้วก็ รถปอ80เนี่ยเย็นมากเลยนะครับพอฝนตกแล้วก็เย็นมากเลยตอนนี้เรือลากจูงฝั่งนู้นก็มาอีกลำหนึ่งด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับฝั่งนู้นนะครับที่มีหอนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมจะซูมไปหน่อยนะ นั่นนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นรถไฟนะครับเป็น ท่าเรือรถไฟสมัยเก่านั่นเอง นู่นป้าย ท่าเรือรถไฟนะครับไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าผมซูมสุดแล้วนะครับ ก็มีเรือหางยาวมาด้วยนี่ ตรงท่าเรือรถไฟเนี่ยเด็กๆผมชอบแวะมาข้ามเรือเล่นนะครับเพราะว่าสมัยก่อนน่ะค่าเรือมันถูกนะครับ ประมาณกี่บาทนะบาท50หรือ2.50 บาทเนี่ยแหละครับมันจะถูกกว่านี้นะปัจจุบันก็ไม่แพงมากครับมีกระทงหลงทางด้วยนะครับ <laughs> กระทงยังเก็บไม่หมดแล้วน่ะใบเบลเลอร์เลยครับ แล้วฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวังหลังนะครับ วังหลังก็ของกินเยอะแยะมากมายไปหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับนี่โรงพยาบาลศิริราช ก็ตรงนู้นเป็นคณะแพทยศาสตร์นะครับ บริเวณแถวนี้มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอ้โห นับไม่ถ้วนกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณในตัวธรรมศาสตร์นะครับ มีศาลสิงโตทองด้วยนะครับ สวยงามมากเลยอ่ะ ดูสิ เราเดินไปใกล้ๆกันหน่อย นี่ครับ ศาลสิงโตทอง ไม่รู้ว่า เขามีอิทธิฤทธิ์อะไรนะครับ ผมจะได้อธิษฐานได้ถูก <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าศาลสิงโตทองมีอิทธิฤทธิ์อะไรนะครับ ใครรู้ก็ทักมาบอกกันบ้างนะ ผมขอไหว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ทุกคนนี่ผมก็ได้มาแล้วนะครับ สยามเบอร์เกอร์ <laughs> หมู สยามเบอร์เกอร์นะครับเขาเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยมันจะมี สับปะรดด้วยนะครับ มีสับปะรดด้วย แล้วก็มีไข่ แล้วก็มีเนื้อหมูนะครับ แล้วก็ผักขนมปัง ก็ไม่ได้กินนานมากๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวหาที่นั่งกันหน่อยแป๊บนึง และนี่แหละครับก็คือหน้าตาเบอร์เกอร์ของเขานะครับ นี่ อย่างที่ผมบอกไปครับ มีไข่ มีชีส โอ้ มีสับปะรดนะครับ สับปะรดอยู่ด้านใน แต่ว่าผมลืมเอาซอสมา <laughs> นี่ครับ นี่ครับ มีผักแบบนี้นะครับ อันนี้ราคา 60 บาทครับ <laughs> อย่างเยอะนะครับ อย่างเยอะ สยามเบอร์เกอร์ก็มีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็จำไม่ได้นะว่ามีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าที่จำได้เนี่ยก็กินมาตั้งแต่ราคา 25 บาทนะครับ ปัจจุบันนี้ 60 แล้วนะ <laughs> 60 บาทแล้วครับ ก็ตามยุคตามสมัยครับ ค่าครองชีพมันแพง อะไรๆก็แพงขึ้น โดยเฉพาะเนื้อหมูก็แพงขึ้นนั่นเอง เขาก็ต้องปรับราคานะครับ แต่รสชาติก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ หลังจากที่ผมกินเบอร์เกอร์เสร็จแล้วผมก็เดินไปที่ท่าพระจันทร์นะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงท่าช้างนะครับ บริเวณท่าช้างก็มีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะ สมัยก่อนที่ผมมาเนี่ยก็ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ ปัจจุบันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณท่าช้างเนี่ยก็จะมีอุโมงค์มหาราชนะครับ ผมก็ไม่รอช้านะครับ เข้าไปสำรวจกันดีกว่า
นี่แหละครับบรรยากาศเข้ามาก็จะเจอแบบนี้เลยนะครับ ก็ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นภาพ วัดพระแก้วสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ผู้คนนี่ สวยงามมากเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ด้าน ขวานะครับ ก็จะเป็นภาพ ที่ไหนเนี่ย เหมือนปากคลองตลาดนะครับ อ๋อ ตลาดท่าช้างวังหลังนะครับ นี่ภาพบน นี่คือบรรยากาศสมัยก่อนครับ แล้วก็จะมีอิฐนะครับ สวยงามมากเลย โอ้ เหมาะแก่การมา โอ้ ถ่ายรูปนะครับ <laughs> ถ่ายรูปได้ ถ่ายรูปได้ แล้วก็ อ๋อ มีประวัติด้วยนะครับ ป้อมอินทร รังสรรค์และกำแพงเมือง มีภาพ โอ้ สวยงามนะ ที่นี่แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นอยู่ นี่ โอ้ ภาพถนนหน้าพระลานนะครับ ตรงนี้ สมัยก่อน มีช้างด้วย คนเยอะมากเลย แล้วคนสมัยก่อน สังเกตนะครับ คนสมัยก่อนเนี่ย จะใส่เสื้อสีขาวกันเป็นส่วนใหญ่นะ ที่นี่ก็ค่อนข้างจะเย็นมากๆเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลย แล้วก็ เหมาะสำหรับเป็นจุดนัดพบนะครับ เวลาถ้าเกิดว่าเราใครมาท่องเที่ยวก็ เหมาะเป็นจุดนัดพบอีกที่หนึ่งนะครับ เขาก็จะมีที่นงที่นั่งด้วยนะครับ นี่ ดีมากๆเลยนะครับ เย็น ข้างในเย็น เย็น ถ้าใครต้องการแบบ โอ้โห พักนะครับ เดินท่าพระจันทร์ เดิน โอ้ วังหลัง <laughs> อะไรก็แล้วแต่นะครับ <laughs> ก็ร้อนๆแล้วก็เข้ามาในอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ติดแอร์ เย็นมากๆเลย โอ้ สุดยอด โอ้โห เนี่ยสวยงามมาก เหมาะกับการเซลฟี่มากๆเลยนะครับ เหมาะกับการเซลฟี่มากๆเลยดูสิ สวยงาม นั่งได้นะครับ ที่นั่งก็จะมี 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็ 6 7 8 ประมาณ 8-9 ตัวนะครับ 10 ตัว อันนี้ผมนั่งละ นี่สบายเลย โอเคเลยนะครับ เรียกว่า พักเหนื่อยนะ พักเหนื่อย เดินมาหน่อยก็จะเจอบันไดเลื่อนครับ ไม่รู้ทะลุไปตรงไหน เราลอง เดินขึ้นไปนะครับ <laughs> บันไดเลื่อนก็อัตโนมัตินะครับ เห็นคนปุ๊บมันเลื่อนเลยนะครับอัตโนมัติ ดูซิว่าไปโผล่ตรงไหน เมื่อกี้ผมอยู่ ท่าช้างนะครับ ตอนนี้ก็จะมาตรงนี้แล้วนะครับอ๋อจะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ข้างๆวัดพระแก้ว แล้วก็จะมีรถ เขาเรียกว่ารถอะไร รถนำเที่ยวครับ ตรงนู้นด้านหลัง นี่ ด้านหลังที่ผม มาเมื่อกี้นะครับ <laughs> อยู่ตรงนู้น <laughs> ก็เดินมาไม่ไกลนะครับแป๊บเดียวเอง ตรงนั้นก็เป็นอีกจุดแลนด์มาร์คนะครับที่สวยงามมากเลยก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาวนเวียนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่ามันเย็นแล้ว เขาปิดนะครับ 4:30 ก็ปิดหมดแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น ศิลปากรนะครับอันนี้คือบรรยากาศปัจจุบันนี้เลยนะครับ บริเวณวัดพระแก้วนะครับมันก็จะมีไฟประดับแบบนี้ด้วยนะครับกลางคืนน่าจะสวยนะ อันนี้ผมข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับบรรยากาศก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับ นี่ เขาปิดถนนด้วยนะครับเพื่อให้ นักท่องเที่ยวได้เดินกันอย่าง สบายๆนะครับ <laughs> โอเคตรงนู้นรู้สึกว่าจะมีทางลงอีกนะครับตรงนั้น จะเป็นทางเชื่อมลงไปนะครับ น่าจะเชื่อมไป สนามหลวงนะ เดี๋ยวเราลงไปอีกรอบดีกว่าไปดูกันว่า เชื่อมสนามหลวง ยังไง หรือว่ายังไม่เสร็จ ผมคิดว่าน่าจะยังไม่เสร็จครับ <laughs> น่าจะยังไม่เสร็จครับ จริงด้วยครับนี่ อ๋อยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เสร็จแล้วน่าจะเชื่อมไปตรง สนามหลวงนั่นเอง ยังเป็นเสาโดดเด่อยู่เลยนะครับ ก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับ เมื่อก่อนรถรางมันจะวิ่งได้นะเดี๋ยวนี้ ปิดเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าปิด เฉพาะเอเปกหรือเปล่า ให้ดูตึกกันหน่อยนะครับตึกก็จะประมาณนี้เลย นี่ครับ โอ้สมัยก่อนคนเดินตรงนี้นะครับเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราลองเดินไปตรงใกล้ๆสนามหลวงกันหน่อยนะว่า เป็นอย่างไร อ๋อแล้วตรงนู้นก็เป็นตัวอักษรเอเปกนะครับ2022ผมซูมไปหน่อย ครับ เอเปก 2022โอ้เปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวนสาธารณะนะแล้วก็ตรงนี้ ที่เป็นต้นไม้นี่นะครับก็จะเป็นที่นั่ง รอรถเมล์สาย1นะครับ <laughs> สาย1แล้วก็สาย อื่นๆอีกนะครับนู่นเพราะว่าผมจำ น้ำพุตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีนกพิราบเต็มไปหมดเลยนะแต่ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ต้องรอเสร็จนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ ตรงนู้นก็จะเป็นสนามหลวงแล้วนะครับ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงเอเปกนะครับแล้วก็ จะจัด ตกแต่ง สวนนะครับสวยงามเลย สนามหลวงเอกลักษณ์ของสนามหลวงก็คืออะไรครับ <laughs> ต้นมะขาม <laughs> เนี่ยครับ เขาก็ปิดถนนยาวเลยนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นเชื่อม จุด อุโมงค์นะครับน่าจะเชื่อมมาฟูดไปสนามหลวงเลยตรงนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับแต่ก็ใกล้แล้วแหละ ถ้ามันเสร็จแล้วในอนาคตเนี่ยก็คงจะ สมบูรณ์แบบนะครับเอ๊ะรู้สึกว่าจะมีตรงนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมซูมมาให้ทุกๆคนได้เห็นกันหน่อย เห็นไหมครับ นั่น โอ้ยรู้สึกว่ามีลิฟต์เอ้ยไม่ใช่ผมชอบพูดลิฟต์อยู่เรื่อยเลยมีบันไดเลื่อนนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปดูกันหน่อย ไม่รู้ว่าตรงนั้น ผมเห็นบันไดเลื่อนนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่า อ๋อยังครับปิด <laughs> ผมเห็นแล้วโอเคตรงนั้นก็ยังไม่เสร็จเช่นกันนะครับ ดูสิมีป้ายนี่ก็เป็นป้ายเอเปก 2022 โอ้จัดดอกไม้ได้สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังของผมก็ เป็นเอเปกเช่นกันนี่ สวยงามมากๆเลยนะครับ ปิดถนน ก็รู้สึกดีครับปิดถนนเดินดูบรรยากาศแล้ววันนี้เมฆเพียบเลยนะครับไม่ร้อนเลย โคตรดี <laughs> ดีมากครับ ดูสิ ต้นไม้สวยงามมากเลยครับ โอ้โหใครมาก็ต้องแวะถ่ายกันหน่อยนะเนี่ย สวยงามจัดดอกไม้ได้สวยงามมาก โอเคทุกคน ผมพาทุกๆคนมาที่ท่าเรือท่าช้างนะครับนี่ตรงนี้นะครับป้ายท่าเรือท่าช้าง ก็ จะให้ดูบรรยากาศโดยรวมๆนะว่า เป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นเช่นนี้เลยนะครับสำหรับ ท่าเรือท่าช้างในปัจจุบัน ขาวมากครับ <laughs> อันนั้นเรือครับอันนั้นเรือ เป็นเรือนำเที่ยว นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดระฆัง ครับฝั่ง ให้ดูบริเวณรวมๆนะครับ ตึกตรงนี้สวยนะครับ ใครชอบถ่ายรูปนะมาถ่ายคู่กับตึกตรงนี้ก็ จะสวยงาม อันนี้ก็คือทางเดิน บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้โชคดีวันนี้ไม่ร้อนเลยนะครับ รู้สึกว่าฝนจะลงเม็ดแล้วนะ ฝนจะลงเม็ดแล้วครับมาดูท่าเรือกันนิดหน่อยท่าเรือสวยมากเลยเมื่อก่อนยังไม่เสร็จนะ เมื่อก่อนเขายังทำตุบตับตุบตับตุบตับที่ผมมากันยังไม่เสร็จเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วนี่คือ ท่าเรือท่าช้างครับ นี่ สวยงามมาก นู่น มีที่คนพิการด้วยนะครับ แล้วก็มี โป๊ะใหม่ ใช้ได้เลย ยุคสมัยเปลี่ยนอะไรๆก็เปลี่ยนนะครับ สมัยก่อนนี่เป็นเหล็กแบบผุกร่อน <laughs> อันนี้ก็ทันสมัยมากนะครับดูสิ สะอาดสะอ้านนะครับพื้นที่กว้างมากสะอาดมากเลย กว้างมากสะอาดมาก ส่วนใหญ่แล้วคน ไม่ค่อยมากันเพราะว่าแดดมันร้อนครับ เพราะว่าท่าช้างเนี่ยมันจะเป็นทิศตะวันตกพอดีเลยนะครับเห็นไหมครับพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้แต่วันนี้ เมฆเยอะครับเมฆเยอะแล้วก็บดบังทัศนวิสัย <laughs> แต่มันก็เลยทำให้ รู้สึกดีครับ <laughs> โหตอนเย็นๆมานี่โคตรร้อนอ่ะตรงเนี้ย ร้อนมาก ครับ แล้วก็ ถ้าข้ามไป วัดระฆังนะครับคนก็นิยมไปให้อาหารปลากันนะฝั่งนั้นนะครับ วัดระฆังให้อาหารปลากัน ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ดูจนจบคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอตัวลากลับบ้านไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะข้ามเรือไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็กลับบ้านเลยไปรอรถเมล์นะครับแล้วก็ ไม่อยู่ละ <laughs> อยู่นานกว่านี้นะครับ ฝนมันอาจจะตกเพราะว่าผมไม่ได้มีร่มมานะครับวันนี้โอ้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย